สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวเคส ซี เอช หนึ่งหกศูนย์ ของ DeepCool นะครับผมราคาก็อยู่ประมาณ อ่าผมซื้อมาจาก I have ซี พี ยู นะครับผมประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับผม ก็อ่าเป็นเคสคอมพิวเตอร์ ITX เครื่องแรกของผมนะที่ผมลองประกอบเองนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นของมือสองซะส่วนใหญ่นะครับผมก็จะมีแค่เคสมือหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็อาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ยังพอมีประกันอยู่นะครับผมก็จะเป็นมือสองซะส่วนใหญ่นะครับ ต่อมาครับก็จะมี power supply นะครับ power supply ผมเลือกใช้เป็นตัวตัวนี้เลยนะตัวเล็กเล็กๆอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยไม่เพิ่งเพิ่งมาหัดลอง ใช้ตัว power supply ITX ตัวนี้นะแบบเล็กๆ ผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ ก็จะใช้เป็น หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผมก็เพียงพอต่อการ์ดจอ สี่พันหกสิบ นะครับ ต่อมาครับแรมครับผมผมใช้เป็นแรมมือสองนะครับของ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผม สามสิบสอง กิกนะครับ ของ Corsair นะตัวนี้มันจะมี อาร์ จี บี แค่นี้นะครับ แต่ผมก็มองว่ามันไม่ได้เยอะอะไรนะครับ มันดูสวยๆดี ส่วนเมมบอร์ดนะครับด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของ ROG Strix นะครับผม ตัวของ ROG เองนะครับ ส่วน ตัว sink นะครับ sink ลมนะ ตอนแรกผมจะเล็งไว้ของ DeepCool นะครับ แต่ราคามันค่อนข้างสูงนะ ผมก็เลย ใช้ของ Be Quiet นะครับผมตัว Pure Lock สอง นะครับ ก็คืออ่ามันเป็นมือสองนี่แหละนะครับ แต่ประกันเหลือเยอะนะ เหลือเกือบ สาม ปีเต็มนะครับผมได้มา เก้าร้อย บาทนะตัวนี้นะครับ ก็ โอเคครับ มันก็คุมโทนในส่วนของตัวสีดำๆนะครับผม ส่วนพัดลมหน้าหลังนะฮะ หน้าหน้าตัวด้านหน้าผมจะติดไปอย่างนี้เลยนะตัวพัดลมนะครับผม ก็คือมันจะเป็นช่องเว้า นิดนึงนะฮะ ช่องเว้าเนาะเพื่อที่มันตัวนี้มันจะมีอ่าตัวมันจะมีฐานของมันอยู่แล้วนะครับ เราก็ติดตรงนี้นะมันก็แล้วมันก็จะมีเว้า นิดเดียวนะครับ เราก็จะติดพอดีกับตัว power supply เลยนะครับผม ตัวด้านหน้านะ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ติดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตอนแรกผมก็เล็งของ DeepCool ไว้เหมือนกันนะ แต่ราคามัน สูงไปนิดนะ ตกตัวแล้วประมาณสามสี่ร้อยนะครับผม แต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์สีดำเนาะ อาจจะไม่ได้ อะไรมากนะผม แล้วก็ลมมัน โฟร์ ดี นะ ตัวนี้มันมีรูระบายทั้งทั้งรอบเลยนะผม รวมถึงด้านล่างด้วย แล้วก็ด้านหลังตรงนู้นนะครับ ผมก็เลยใช้ของตัว ไอ ดี Cooling แทนนะ ตกตัวละร้อยกว่าบาทนะครับ ใน Shopee ก็มีขายเหมือนกันนะครับผม ต่อมาครับตัวการ์ดจอนะเออผมเลือกเป็นตัวนี้เป็นพิเศษนะ เพราะว่าเห็นไหมครับ มันมีช่องพอๆกับ ยาวเลยเมมบอร์ดมานิดเดียวนะครับผมเห็นไหม เนาะผมก็เลยชอบตัวสั้นๆแบบนี้นะครับ เพราะมันจะได้เข้ากับตัว ซี เอช หนึ่งหกศูนย์ ของ DeepCool นะครับผมก็เลือกเป็น RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ASUS นะครับผมดูไว้สองตัวนะ มีตัวกาเลอีกตัวหนึ่งนะครับผม แต่ผมรู้สึกผมชอบตัวนี้กว่านะครับ ก็เลย ซื้อตัวนี้มานะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมในส่วนของตัว ซี เอช หนึ่งหกศูนย์ นะเผื่อเพื่อนๆสงสัยว่ามันจะติดชุดน้ำสองตอนได้ไหมมันติดได้นะ มันจะมีก้านเหล็กอยู่ตรงนี้นะผม ก็คือถ้าใครชอบรกๆนะมันจะแน่นๆหน่อยนะผมก็ติดได้นะมันจะมีก้านเหล็กอยู่สองฝั่งตรงนี้เนาะแล้วก็ติดแต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเข้ากับซิงค์ลมนะผมก็เลย เน้นใช้งานแบบนี้เลยนะแต่ตอนนี้ก็ลมเย็นมากนะครับ ลมเย็นมาก เข้าออกเย็นเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอรีวิวในส่วนของคอมพิวเตอร์ ซี เอช หก ซี เอช หนึ่งหกศูนย์ ของ DeepCool นะก็จะเป็นเคสเนาะแล้วก็อุปกรณ์ภายในก็ซื้อตามผมก็ได้นะอืมประมาณนี้ก็สวยแล้วนะครับผม แต่ของจริงมันก็จะดูเล็กๆหน่อยนะไม่ไม่ใหญ่เท่าคอมพิวเตอร์ ทั่วๆไปนะครับผมเล็กมากนะครับผม นี่เนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ